เปิดแล้วเหรอนี่ <laughs> แปลกประหลาด เดี๋ยวเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า <laughs> เล็กมาทักทายพี่ๆน้องๆอีกแล้วจ้าอยู่บ้านผู้เดียวบ่มีหมู่พี่น้องจ้า ย่านผีย่านผีจ้า <laughs> มาทักทายจ้าพี่น้องจ้าเล็กเข้ามาทักทายอีกคือเก่าละจ้า อืม ทักทายพี่ๆน้องๆจ้า อืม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  <laughs> หนาวหลายพี่น้องจ้าไอ้อยู่อยู่สวีเดนหนาวหนาวจ้ะ โอ้ย สวัสดีจ้ายายจ๋าพี่เล็กขอบคุณจ้ามาเป็นคนแรกเลย ย่านผีย่านผีจ้ะ อืม พี่เล็กกำลัง อ่าสิเลิกงาน <laughs> สิเลิกงานจ้า <laughs> สิกำลังสิเลิกงานนะติจ้าเคลียร์ของก่อนจ้าโอเคจ้ายายจ๋าพี่เล็กขอบคุณมากๆจ้า ขอบคุณมากๆพี่เล็กอยู่บ้านคนเดียวเหงา เหงามากๆเลยจ้ะแล้วก็อากาศข้างนอกอากาศข้างนอกนี่ ลมจ้ะลมมากๆเลยหนาวพี่เล็กก็ไม่รู้จะทำอะไรโอ้ยกินข้าวเสร็จเมื่อกี้ก็เลยอืม ขึ้นขึ้นมาหาเพื่อนคุย <laughs> ขึ้นมาหาเพื่อนคุยจ้ะ สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องจ้าเข้ามาทักทายกันจ้ะมาเป็นหมู่เล็กแน่เล็กย่านผีจ้ะ อยู่บ้านผู้เดียวอีกคือเก่าละจ้ะพี่น้องอยู่บ้านผู้เดียวพ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานจ้ะพ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานก็อยู่บ้านผู้เดียว อืมฝนตกไหมยายจ๋าฝนตกไหมอยู่อยู่อยู่ที่นู่น อยู่เบลเยียมฝนตกไหมกำลังเลิกงานเหรอคะอืมงานเยอะจ้ะงานเยอะ <laughs> เข้าไลฟ์แรกเลยวันนี้ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณมากยายจ๋าพี่เล็กขอบคุณมากๆจ้ะมาเป็นเพื่อนกัน พี่เล็กพี่เล็กอยู่บ้านเหงาเหงาจ้ะเหงาไม่มีไม่มีเพื่อนคุยทำการบ้านเสร็จเมื่อกี้ทำการบ้านอุ้ยยังไม่เสร็จจ้ะทำการบ้านทำมากๆแล้วมันเหนื่อยไงมันเหมือนคล้ายๆแบบว่า ถ้าเราเพ่งเล็งอะไรมากๆนี่มันรู้สึกว่ามันปวดหัวพี่เล็กก็เลยโอ้ยกินข้าวเสร็จแล้วก็ อ่ะ ขึ้นมาหาเพื่อนคุยมามาไลฟ์มาไลฟ์หาเพื่อนคุยจ้ะ อืม กำลังเลิกงาน อ่าเบลเบลเยียมกี่โมงแล้วจ๊ะยายจ๋าเบลเยียมกี่โมงแล้วอยู่ที่นู่น อ่าจนจะเลิกงานแล้วเนาะจ้ะ <laughs> อยู่สวีเดนอยู่สวีเดนตอนนี้ตอนนี้สี่โมงกว่าจ้ะ สี่โมงกว่าพี่เล็กไม่มีงานไม่มีอะไรทำเลยจ้ะ ดีแล้วยายจ๋าเอ้ยมีงานทำพี่เล็กไม่รู้เมื่อไหร่จะมีงานทำแต่ก็อืมเนาะช่วงนี้ก็เหมือนคล้ายๆแบบว่าเราก็รู้ชีวิตชวับนี่ก็ เป็นอะไรที่ลำบากอยู่ที่ว่าจะหางานแล้วยิ่งพี่เล็กยิ่ง เหมือนคล้ายๆแบบว่าภาษาเราก็ยังไม่ได้จ้ะมันก็เลยต้อง อืมต้องทำใจ ทำใจสู้ๆไป <laughs> นะ โอ้ย อ่ะพี่เล็กกินส้มตำเมื่อกี้นี่ เพิ่งเพิ่งทำส้มตำกินเมื่อกี้นี่ก็เหมือนคล้ายๆแบบว่า กินเสร็จแล้วก็อืมนะสักหน่อยจ้ะหาเพื่อนคุยเหมือนเดิม <laughs> อ้ายตายละ อืม เดี๋ยวตกเวทีเดี๋ยวตกเวที <laughs> จ้าสวัสดีเด้อจ้าพี่น้องจ้าเล็กมาทักทายจ้ามาเป็นหมู่เล็กแน่มือนี่มือนี่รู้สึกว่ารู้สึกว่าอากาศทั้งนอกก็หนาวจ้ะทั้งนอกหนาวแล้วก็เหมือนคล้ายๆแบบว่ามันมีแดดอยู่เด้จ้ะพี่น้องมันมีแดดอยู่แต่ว่ามันมันหนาวจ้ะลมมื้อนี้มีลม มื้อวานนี่แดดบ่มีลมจ้ะอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆโอ้ยบ่ไหวจ้ะ แต่ละมื้อๆรู้สึกว่าสิเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเดี๋ยว เอ่อรู้สึกว่าอีกจักประมาณอ่า อาทิตย์หน้าหรือสองอาทิตย์นี่ก็เดี๋ยวก็เริ่มอากาศร้อนเข้ามาแล้วจ้ะ อากาศเดี๋ยวจักหน่อยก็เดี๋ยวจักหน่อยก็สิเป็นหน้า อิหยังก็ล่ะ อืม หน้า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 ซัมเมอร์เนาะจ้ะหน้าร้อนเดี๋ยวหน้าร้อนเข้ามาแล้วก็สิดีดีจักหน่อย เตรียมตัวเก็บหมากไม้เตรียมเก็บผลไม้จ้ะ <laughs> อ๋อ อืมเตรียมเก็บของงานเยอะหัวใจตุ๊บป่องตุ๊บป่อง <laughs> โอ้ยหวัดดีจ้าน้องเจด้าน้องเจด้ามาหาพี่เล็กอีกแล้วอุ้ยขอบคุณจ้าเมืองไทยเรากี่โมงแล้วเนาะ น้องเจด้า เมืองไทยกี่โมงแล้วคะกินข้าวยังเอ่ย กินข้าวยังเมื่อกี้พี่เล็กกินส้มตำแซ่บแซ่บไหม กินกินตำบักหุงสวัสดีค่ะพี่เล็กบอกจากน้องลูซี่ <laughs> น้องเจด้า พี่เออพี่เล็กก็ก็สับสนเนาะชีวิตสับสนกินส้มตำเสร็จแล้วก็เลยขึ้นอ่าทักทายเพื่อนๆ เพราะว่าพี่เล็กอยู่บ้านคนเดียวน้องเจด้าอยู่บ้านคนเดียว ทุกทุกครั้งจะอยู่ประมาณนี้แหละถ้าถ้าพี่เล็กไม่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 เข้ามาไลฟ์ก็จะนั่งโอ้ยสี่ทุ่มกว่าแล้วเมืองไทยจ้ะ ทำอะไรกินข้าวเย็นกับอะไรน้องเจด้า กินข้าวเย็นกับอะไรวันนี้ไปเที่ยวไหนมั่งไหม พี่เล็กพี่เล็กอยู่บ้านอยู่บ้านไม่ออกไปไหนไม่ได้เลยแต่คลิปที่พี่เล็กลงเมื่อเช้านี่ก็คือก็คือทำตั้งแต่เมื่อวานนะคะแต่วันนี้รู้สึกว่าออกไปไหนไม่ได้เลยค่ะลมลมแรงมากค่ะ ลมแรงมากกินข้าวกับอะไรคะสี่ทุ่มกว่าแล้วอุ้ยยังไม่นอนอีก <laughs> ยังไม่นอนอีก โอ้ยแน่นท้อง แน่นท้องกินข้าวกินข้าวกับส้มตำแล้วก็มีไก่ทอดแล้วก็หอยอะไรนะหอยหอยแมงภู่จ้ะหอยแมงภู่พี่เล็กซื้อมาตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้วเอาแช่ตู้เย็นไว้ เลยเอามากินกับส้มตำวันนี้อร่อยอร่อยอ่ะ กินไปนั่งที่ทักที่เทีย <laughs> นั่งที่ทักที่เทียโอ้ยขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณยายจ๋าขอบคุณน้องเจด้าที่เข้ามาทักทายพี่เล็กเด้อจ้าขอบคุณมากๆที่เข้ามาให้กำลังกำลังใจเนาะจ้ะก็ไม่มีเพื่อนจ้ะไม่มีเพื่อนจริงๆ ก็คือจะอยู่อย่างเงี้ยทุกวัน เพราะว่าเพราะว่าพ่อใหญ่วันไหนพ่อใหญ่ไปทำงานก็คือจะเหมือนคล้ายๆแบบว่า อ่าจะจะอยู่อย่างนี้พ่อใหญ่จะกลับมาประมาณประมาณสี่ทุ่มบางวันแกก็บางวันแกก็มาถึงบ้านประมาณสามทุ่มแล้วแต่แล้วแต่บางวันแกจะไม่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 ค่อยไอ้นี่เสมอ จะไม่เหมือนเหมือนกันทุกวันจ้ะอืม สวัสดีค่ะอ่าอ่าอะไรนะ ไม่ไม่รู้จะ spell ถูกหรือเปล่าเนาะจ้ะฮัลโหลฮัลโหลอีนี่นี่เพื่อนใหม่นะนี่เพื่อนใหม่ Hi my friend. อ่า sorry I I I speak English is not so good. อ่าไม่รู้ว่าคนไทยหรือเปล่านะ <laughs> คนไทยน่าจะคนไทยแต่ว่าเพิ่งเพิ่งเป็นเพื่อนกันใช่ไหมเพิ่งเป็นเพื่อนกันฮัลโหลฮัลโหลจ้ะอ๋อจาก you are from U S A. Hello, thank you so much for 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 come to my my channel นะอ่า sorry for uh, I can speak English uh, little bit little bit <laughs> it's not so much, yeah. It uh so okay. Mm-mm, okay. So uh let's see let's see uh I, I think I think you you from S A. I see you on my on my channel last night. Uh maybe it's okay. <laughs> Yeah, it's okay. Thank you so much, thank you so much. But it's uh, I try I try to I, I try to talk little bit. It uh uh some some I can some I can. Okay. It uh in the Sverige Sverige right now is uh it's not very good weather because it's too much windy, too much windy and at little cold, lite kall <laughs> oh Sverige uh, svenska med mm, engelska. <laughs> Sorry, sorry, I'm I'm so sorry. โอเค สวัสดีค่ะทามจ้าสวัสดีค่ะอุ้ยทักทายขอบคุณสี่ล้านดวงใจมาณขณะนี้ Thank you so much ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ อ่า ว่างดู YouTube แล้ว ไปเดินตลาดบางกะปิ โอเคจ้า โอเคจ้าอืม You speak English very good. <laughs> Thank you so much. Thank you. I try. I I, I try to I try to talk little bit, but mm, I, I know myself. I know myself is not so good. But okay.
Okay, I hope you understand what what I say, what I talk. Okay, so how is uh how is the weather is uh U S A U S A, my friend? Yes. Okay, is a uh, have my friend สวัสดียายจ๋าโอเค สวัสดียายจ๋าอ่าจากอืมอะไรนะว่ามีมีมีชื่อเล่นไหมคะมะ ชื่อมะเนาะชื่อมะหรือเปล่าพี่อ่าเล็กเล็กก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่า ยังเล็กยังไม่เคยไปหาหรือเปล่า เดี๋ยวเล็กจดชื่อไว้ก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเล็กจะเข้าไปหานะคะ โอเค so อืมบมบม so แป๊บหนึ่งเดี๋ยวตกเวที <laughs> เดี๋ยวตกเวทีอ๋อสวัสดีค่ะ น้องแอมจาก Thai Scottish Channel สวัสดีค่ะ ตอนบ่ายค่ะพี่เล็กจ้า สวัสดีค่ะ อือหืออ่าโอเค สวัสดี สวัสดีค่ะ ไทย ไทย <laughs> ชื่อชื่อเล็กจ้ะเล็กเล็กเล็กซื้ออ่าเล็กซื้อเล็กแต่ว่าเล็กเล็กตั้ง channel ว่าอ่าอ่าไทยอ่า time time to be happy เนาะจ้ะเล็กเล็กซื้อเล็กซื้อนี่อ้อจ้ะโอเคไทย สวัสดีค่ะ ไทย <laughs> โอเคจ้าโอเค คุณอ่าบูบอบใช่ไหมไม่รู้ว่าจะอ่าไม่รู้จะจะ spell ชื่อถูกไหม เขาบอกว่าอุ้ย it's very cool อ่า from ยู เอส เอ อืม โอเค โอเค มะเนาะมะนีรัตน์อู้ขอบคุณมาก ๆ ที่ที่ที่อะไรนะ สะกดชื่อ <laughs> สะกด <laughs> ปึกปึกจักหน่อยจ้ะปึกจักหน่อยอู้ขอบคุณหลาย ๆ เด้อจ้ะเด้อที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเดี๋ยว เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะสดจดชื่อไว้คิดว่ายังทันได้เป็นหมู่กันเนาะจ้ะเนาะคิดว่ายังทันได้เป็นหมู่กันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล็กสิเข้าไปหาเด้อจ้ะเด้อจังใดก็ได้ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ตอนนี้ หก ล้านดวงใจมาอยู่กับเล็กจ้า ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ อ่า แล้วก็น้องเจด้าลูลูซี่อ่า Channel say say hi to everyone เนาะจ้ะ to อ่าจากจาก Lucy Channel จ้ะ โอเคค่ะ เก่งแล้วค่ะ <laughs> เก่งแล้วค่ะ ลองลองจ้าลองลองจ้าไม่ไม่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่จ้ะพูดไม่ค่อยเก่ง ยายจ๋าเก็บของเก็บของกลับบ้านยังเนาะเก็บของอ้อให้หัวใจ Wi-Fi มาสองดวงจ้ะขอบคุณมากๆจ้าขอบคุณมากๆ ยายจ๋ามาเป็นคนแรกเลย ขอบคุณค่ะที่ยังอยู่ด้วยกันเนาะจ้ะอืมเป็นหมู่กันแล้วค่ะ เอ้าแม่นบ่ฮะโอ้ยเนาะแต่แต่รู้สึกว่ารู้สึกว่าเฮาสิบ่ค่อยได้เข้าไปหากันเลยเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเล็กสิกลับเข้าไปหาเนาะจ้ะอ่าบ่ซั้นบ่เห็นโพสต์สดค่ะ ว่าซั้น อาจะอาจสิแม่นอาจสิแม่นเล็กกับปึกจักหน่อยขอโทษหลายๆจ้ะขอโทษหลายๆแล้วก็ อ่าจากน้องแอมน้องแอมอ่า Thai Scottish Channel บอกว่าสวัสดียายจ๋าด้วยนะจ๊ะจากน้องแอมจ้าแล้วก็น้องเอ็มก็บอกมาสู้ๆค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากๆค่ะน้องแอมจ้ะพี่เล็กอยู่บ้านคนเดียวอยู่บ้านคนเดียวแล้วก็เหมือน เหมือนมันไม่รู้จะทำอะไรอะเนาะมันก็เลยอุ้ยเข้ามาไลฟ์เข้ามาไลฟ์สดอืมแล้วก็เอ่อ เอ่อไม่รู้ไม่รู้จะพูดพี่หรือมะเนาะ น่ะเห็นไหม อ่าเล็กเล็กเล็กก็ไม่รู้จะพูดอ่า จะจะเรียกไม่รู้ว่าเป็นพี่หรือเป็นน้องโอ้ขอสวมแว่นตาก่อนแป๊บหนึ่งโอเค <laughs> I I cannot see anything is is not not clear and right now I have to <laughs> I have to use อือฮึโอเคค่ะห้าล้านดวงใจมาอยู่กับเล็กขอบคุณมากๆเนาะจ้ะอืม อ่าพี่มะพี่มะพี่มะหรือน้องมะโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยทำไมทำไมน่าเกลียดจังเลยเราเนี่ยเดี๋ยวมะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะมณีรัตน์เนาะมณีรัตน์จ้า อ่าแล้วก็ อ่าน้อง อ่าน้องแอมบอกไลฟ์ไปเถอะค่ะจะได้ไม่เหงาค่ะใช่จริงๆจริงๆอ่าน้องแอมพี่เล็กเหงาอยู่บ้านคนเดียวอยู่บ้านคนเดียวแล้วก็ไม่ไม่มีเพื่อนคุยก็จะอยู่ประมาณนี้ถ้าสมมุติพ่อใหญ่ไปทำงานพี่เล็กก็อยู่บ้านคนเดียว เหมือนคล้ายๆแบบว่าหลังจากที่เราเรียนเรียนหนังสือเสร็จแล้วมันจะไป อ่ามันจะไปนั่งอยู่กับหนังสือตลอดตลอดมันรู้สึกว่าเหนื่อยปวดหัวด้วยแล้วสมองเรามันไม่ไปนะคะน้องแอมแล้วก็เลยโอเคหาอะไรผ่อนคลาย <laughs> หาอะไรผ่อนผ่อนคลายนิดนึงจ้ะ อืม โอเคเป็นเป็นหมู่กันแล้วเดี๋ยวอ่านไปถึงแล้วโอเค เนาะบอกให้สู้ๆแล้วก็ อ่า น้องอ่าน้องม้าบอกว่า น้องม้าบอกว่าสวัสดีค่ะลูซี่สวัสดีค่ะน้องเจด้า อ่าน้องม้าบอกว่าสวัสดีจ้าสวัสดี อืมจากน้องมณีรัตน์เนาะจ้ะ พี่คือสิเป็นพี่น้องเล็กอยู่ดอกว่าซั่น <laughs> พี่คือสิเป็นพี่น้องเล็กอยู่ดอก <laughs> แม่นจั่งใดเนาะบาดนี้เออเล็กเล็กสิแต้มแก่หรือว่าสิเป็นจั่งใดจ้ะเล็กเล็กก็บ่รู้คือกันเนาะจ้ะ อ่าเล็กเล็กอายุสี่สิบสี่ปีสี่สิบสี่ปีเล็กก็บ่รู้ว่าอ่าจั่งใดเนาะถ้าสิถามถามอายุถ้าสิสิเว้าว่าพี่หรือน้องแต่ถ้าสิว่าไปก็เจ้าของก็เฒ่าแล้วน่ะก็เลยบ่กล้าจ้ะ โอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีแปดล้านดวงใจเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเล็กจ้ะ บี บี in เยอรมนี Channel โอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเล็กเนาะจ้ะ น้องแอมก็บอกเพิ่งกลับมาจากวิ่งอ๋อน้องแอมออกกำลังกายเหรอคะ พี่เล็กพี่เล็กไม่ได้ออกกำลังกายเลยจ้ะอยู่อยู่แต่บ้านจ้ะนั่งตูดบานเป็นกระด้งแล้ว <laughs> นั่งตูดบานเป็นกระด้งแล้วอืมสวัสดีทุกบ้านด้วยจ้ะจากจากบีบี in เยอรมนี Channel เนาะจ้ะสวัสดีทุกคนจ้ะอ่าดีจ้าบีบีจ้ะ <laughs> จากจากพี่มะเนาะอ่า พี่คือสิเป็นพี่น้องเล็กอยู่ดอกจ้าจ้าสวัสดีจากพี่พี่พี่มะเนาะจ้าพี่มะอืมพี่มะบอกว่าสวัสดีบีบีน้ำเด้อจ้าสวัสดีบีบีว่าซั่นอ่าน้องน้องลูลูซี่ Channel ก็น้องน้องน้องเจด้าบอกว่า หนูจะเหงาจ้าทะเลาะกับฝรั่ง <laughs> ถามมาศูนย์อ่าศูนย์หายจ้าคุยกับพี่เล็กสนุกกว่า อ๋อ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ ค่อยๆคุยกันอย่าเพิ่งไปทะเลาะกันใจเย็นๆ ใจเย็นๆ น้องเจด้าอย่าเพิ่งทะเลาะกัน อืม แล้วก็แล้วก็พี่พี่ม้าบอกเป็นน้องพี่ โอ้ยตายแล้วน้องเล็กแต้มแกน้องเล็กแต้มแกพี่มะจ้าเล็กขอโทษหลายๆจ้าแต้มแกไปได้จังไดนี่โอ้ยขอขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าอืม เอ๊ะอีตัวนี้ทำไมมันมันไม่ขึ้นอ่ะ มันไม่ขึ้นให้เล็กเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้าไอ้นั่นเล็กมีปัญหาแล้ว อ่าค้างบ่จ้ะพี่น้องจ้าค้างบ่ไอ้ไอ้นั่นเล็ก อืม เดี๋ยวเด้อจ้ะพี่น้อง อ่า ไม่รู้ไม่ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นัวกลหยิกเฝียน อืมเก้าทิตตะจ้ะอุ้ย พี่น้องจ้าเล็กเล็กเล็กบ่รู้ว่าเล็กไอ้นี่ผิดบ่โอ้จ้ะนัวกลหยิกเฟียน อืม Tänkte att försöka igen โอเค อืม อืม อืมผิดผิดจ้ะพี่น้องผิดจ้ะอ่าเล็กเล็กเล็กซีเล็กขอ stop.